สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ หนุ่ม กรรชัย เปิดตัวลูกชาย หนุ่ม กรรชัย เปิดตัวลูกชายคนโต ยกให้เป็นพี่ชายน้องมายู หล่อมาก เรียกได้ว่าอยู่ในวงการบันเทิงมาระยะเวลานานสำหรับหนุ่ม กรรชัยกำเนิดพลอย โด่งดังมาจากการเล่นละคร ก่อนผันตัวเองมาทำหน้าที่เป็นพิธีกร และผู้ประกาศรายการโหนกระแส ต้องบอกเลยว่าหนุ่ม กรรชัย มีเอกลักษณ์ทางด้านการอ่านข่าวเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะเรื่องของความตรงไปตรงมาในการถามและเล่าเรื่อง เรียกได้ว่าได้ใจแฟนคลับไปเต็มๆ ล่าสุดหนุ่ม กรรชัยเปิดตัวลูกชายในวงการ ซึ่งก็ไม่ใช่ใครที่ไหน แต่เป็นพระเอกดาวรุ่ง กลัฟ คณาวุฒิ โดยทางด้านหนุ่ม กรรชัยได้โพสต์คลิปเสียงของกลัฟ คณาวุฒิพร้อมกับระบุข้อความเอาไว้ว่า พี่ชายมายู ซึ่งงานนี้บอกเลยว่าทำเอาแฟนคลับของกลัฟเป็นปลื้มหนัก ทางด้านหนุ่ม กรรชัย รักและเอ็นดูกลัฟ คณาวุฒิ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก T-News ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ